นับตั้งแต่ ชาติกำเนิด แห่งชีวิต แห่งจิตดวงนี้ ที่ได้มีบุญมีวาสนา จากการที่ได้สั่งสมมา ได้รูปสมบัติเป็นมนุษย์ สมบูรณ์แบบ ได้พบพระพุทธศาสนา อันเป็นศาสนธรรม ที่ผู้รู้ ผู้มีความปรารถนาดี ผู้มีความบริสุทธิ์ใจ ประทานสิ่งที่เป็นอรรถเป็นธรรม เพื่อให้ ผู้รู้ตาม เพื่อให้ผู้ประพฤติตามปฏิบัติตาม รู้ยิ่งเห็นจริง ดังที่พระองค์ทรงรู้ทรงเห็น ไม่ปิดบังใดๆทั้งสิ้น นั่นคือ พระประสงค์อันยิ่งใหญ่แห่งบรมครูของพวกเรา และพวกเราก็ได้มีโอกาส มีบุญมีวาสนา มาอาศัยร่มเงา พระบารมี ของพระองค์ จึงได้มีความศรัทธา มีความเลื่อมใส คือปลูกศรัทธาลงในพระพุทธเจ้า ปลูกศรัทธาลงในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ปลูกศรัทธาลงในสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า งอกงามไพบูลย์ ด้วยศรัทธา งอกงามไพบูลย์ด้วยความเลื่อมใส จึงได้มอบกายถวายชีวิต เป็นลูกศิษย์ เป็นทาสรับใช้ ของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ ความหมาย ในความหมายว่าเป็นทาสรับใช้ ก็หมายถึงว่า เราจะคิดจะทำจะพูดสิ่งใดก็ตาม ถ้าหากว่า สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงห้าม เราก็จะไม่ละเมิด สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาต เราก็เพียรพยายามที่จะทำตาม นั่นแหละคือการมอบ กายวาจาใจของตนเอง ให้เป็นทาสของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจะสั่งสอนแนะนำอุบายวิธีใดๆต่อการประพฤติปฏิบัติเราก็ยินยอมพร้อมใจ กับการที่จะประพฤติตามปฏิบัติตาม คือมีความตั้งใจที่จะทำตามปฏิบัติตาม แต่ด้วยความที่เรายัง โง่เขลาเบาปัญญา เพราะยังถูกอำนาจของกิเลสตัณหาอุปาทาน มันห่อหุ้มรุมรัด กระชากดากดึง เป็นอุปสรรค ขัดขวาง แนวทางที่เราตั้งใจ อยู่เสมอเสมอ แม้จะดิ้นรน เพียรพยายาม ก็ยังไม่พ้น ยังถูก สิ่งเหล่านี้ผูกมัดรัดรึงอยู่ตลอดเวลา หมายถึงว่ามันรัดรึงเรามาตลอดเวลา ตลอดเวลาที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารนี้แหละ จะไปเกิดในภพใดชาติใดในกามาพจรภูมินี้ ก็ถูก กิเลสตัณหาอุปาทานนี้แหละ มันมัดไว้ มันจูงไปมันลากไป ผูกมัดรัดรึงไว้ จึงกล่าวว่า เป็นสิ่งที่ติดต่อติดตามเรามาโดยตลอด หาช่องว่าง ที่จะให้มันเผลอ ละเลยเรา แทบจะไม่มีเลย แม้แต่ขณะที่เรา เพียรพยายามที่จะดิ้นรนออกจากสิ่งเหล่านี้ ด้วยความ สามารถตามกำลังเต็มที่ของเราที่มีอยู่ในขณะในขณะ เราก็ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะ รอดพ้นมาจากบ่วงของมารและเสนามารเหล่านี้ได้ แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่า มันเป็นไปไม่ได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์จึงทรง แนะนำพร่ำสอนและเป็นกำลังใจ ว่าที่พระองค์ทรง สั่งสมคุณงามความดีสร้างพระบารมีมานั้น ก็ไม่ได้หมายถึงว่าง่ายสะดวกสบาย ท่านกล่าวไว้ว่าถึงขั้นเอาชีวิตเข้าไปแลก ยอมเจ็บใจยอมเสียใจ ยอมเจ็บช้ำน้ำใจ รักแสนรักหวงแสนหวงห่วงแสนห่วงก็ต้องทุกข์ ก็ต้องทน เจ็บแสบปวดร้อนสักเพียงใดก็ต้องทน เพื่ออะไร ก็เพื่อที่จะตะเกียกตะกายให้ผ่านพ้นไป ในแต่ละภพแต่ละชาติ แต่เมื่อพระองค์มาประสบผลสำเร็จแล้ว ด้วยกำลังของความเพียรพยายามเหล่านั้นแหละ จึงทรงหยิบยกสิ่งเหล่านั้นแหละมาแนะนำพร่ำสอนพวกเราทั้งหลาย ว่าต้องดำเนินเช่นนี้ไม่ใช่ จะมานั่งอ้อนวอนจะมานั่งขอ ขอให้เป็นเช่นนั้นขอให้เป็นเช่นนี้ แต่ไม่ได้เพียรพยายามที่จะเดิน คือเรียนรู้ศึกษาประพฤติปฏิบัติเลย มันก็ขัดกับหลักของความจริง ที่ท่านกล่าวว่าทำสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น ขยัน ก็เอาชนะความเกียจคร้านได้ ไม่โลภก็เอาชนะความโลภได้ ไม่โกรธก็เอาชนะความโกรธได้ ไม่หลงก็เอาชนะความหลงได้ วิธีการมันก็อยู่ลักษณะอย่างนี้ ที่จริงแล้วก็ไม่ได้ไกล มันแค่กันพลิกไปพลิกมาเท่านั้นเอง พลิกจากความหลง มาเป็น ความไม่หลง พลิกจากหลับมาเป็นตื่น พลิกจากยินดี มาให้เกิดความเบื่อหน่าย พลิกจากยินร้าย มาให้เป็นความปรารถนาดี ซึ่งมันก็อยู่ที่จิตของเรานี้ทั้งหมด ไม่ว่าจะทรงยกอุปมาอุปไมยข้อเปรียบเทียบใดๆขึ้นมา ยกตัวอย่าง ที่พระองค์ทรงบำเพ็ญพระบารมีมา จะเป็นพระเวสสันดร สละให้ทานมากมายสักเพียงใด จะเป็นพระมหาชนก ทรงบำเพ็ญเพียร ข้ามน้ำข้ามทะเลด้วยความเพียรพยายาม มากสักเพียงใด หรือจะเป็นพระมโหสถเฉลียวฉลาด หลักแหลมสักเพียงใดก็ตาม เหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็น เส้นทางที่พระองค์เคยดำเนินมา เพื่อที่จะมาหาจุดนี้ ไม่ได้หมายถึงว่ากระโดดมาจุดนี้เลย แต่หมายถึงว่า หมักหมมสะสม สะสม สะสมมาท่านเรียกบุญนิธิบุญญานิธิ ถึงท่านเรียกว่าสันดาน สันดานสันดาบสันดานสะสม แต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่ละชั้น มันก็เหมือนดินดานที่มันแข็งแกร่งอยู่ที่ใต้พื้นดิน ที่เรา ปักหลักลงเข็มลงไปต้องให้ถึงดินดาน มันถึงจะหนักแน่นเข้มแข็งจะต่อยอด ไปให้สูงกี่ชั้นกี่ชั้นก็ขึ้นอยู่กับ ความแข็งแกร่ง ของดินดานของหลัก ของเข็ม การที่จะ ประพฤติปฏิบัติหรือดำเนินไปสู่เป้าหมายอันสูงสุดก็เช่นเดียวกัน จึงสร้างมาจากแตกจากฐาน หล่อหลอมสะสมบ่ม ให้แข็งแกร่งจนมั่นใจ แล้วก็ก้าวมาตามลำดับก้าวมาตามลำดับ หมายถึงว่าก้าวขึ้นไป มนุษย์ทั้งหลายในโลกนี้ไม่แตกต่างกัน ต่างคนต่างก็ก้าวขึ้นมา ผุดขึ้นมา ผลักตัวเองให้ขึ้นมา มาจากนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ขึ้นมาสู่ภพภูมิของความเป็นคนของความเป็นมนุษย์ มาถึงระดับนี้ ก็ด้วยความเพียรพยายามทำให้เพียรพยายาม ดิ้นรนสะสมกำลังคุณงามความดีแล้ว ก็จมปลักอยู่กับภพกับชาติที่ต่ำๆนั้น ในเมื่อมาได้สถานะที่ดีงามนี้แล้ว จะมีสติปัญญาต่อเติมเสริมรูปแบบของ จิต ที่มีอยู่ณปัจจุบันหรือชีวิตที่มีอยู่ณปัจจุบันด้วยวิธีใด พระพุทธองค์ผู้ทรงพระเมตตาก็ทรงแนะนำพร่ำสอน ว่าให้ทานนะว่ารักษาศีลนะว่าเจริญสมาธิภาวนานะ นั่นแหละคือเครื่องมืออันสำคัญ ที่จะเป็นอุปกรณ์กับการยับยั้ง ชั้นของภพภูมิ ยับยั้งชั้นสถานภาพของจิต ไม่ให้ตกหล่นลงไปสู่ ภพภูมิที่ต่ำอีก ถ้าไม่เช่นนั้น ก็ยากกับการที่จะรักษาสถานภาพนี้ไว้ได้ เพราะมันมีช่องว่างเยอะ มีหลุมเยอะมีบ่อเยอะมีโคลนเยอะ มีน้ำเยอะ เผลอไม่ได้เลย เผลอเมื่อไหร่ก็ตกเผลอเมื่อไหร่ก็หลุด เพราะมันมีช่องทางอยู่ หรือคนหรือผู้ที่จ้อง ที่จะจัดการ ก็มีอยู่ตลอดเวลาท่านจึงว่าให้พยายาม ให้พยายาม ถ้าปราศจากซึ่งความพยายามแล้ว ก็ยากกับการที่จะ ก้าวขึ้นไป ในระดับ ที่สูงส่งตามลำดับตามลำดับ ดังนั้นในองค์มรรคแปดประการ ไม่ว่าจะเป็นสัมมาทิฏฐิ ความเห็นที่ถูกต้อง สัมมาสังกัปปะความคิดที่ถูกต้อง ความดำริที่ถูกต้อง สัมมาวาจาการพูดที่ถูกต้อง สัมมากัมมันตะการกระทำที่ถูกต้อง สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพทรงชีพอยู่ที่ถูกต้อง สัมมาวายามะ ความพยายามที่ถูกต้อง สัมมาสติ การระลึกที่ถูกต้อง สัมมาสมาธิความตั้งใจมั่น ที่ถูกต้อง ล้วนแล้วแต่เป็น องค์ประกอบที่ต้องโยงเข้าหากัน ให้คล้องจอง เป็นไปในแนวทางอันเดียวกันคือสัมมาทั้งหมด หมายถึงว่าชอบทั้งหมด จะไม่ชอบอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เลย ต้องชอบด้วยกันทั้งหมดท่านจึงเรียกว่า เส้นทางอันเดียวกัน มีองค์ประกอบแปดอย่าง แต่เป็นเส้นทางอันเดียวกัน รวมความว่ามรรคคำเดียว คือเส้นทาง จะให้ขาดตกบกพร่องข้อใดข้อหนึ่ง ก็ถือว่าไม่พร้อมกับการที่จะไปสู่เป้าหมาย ดังนั้นการสะสม แต่ละอย่างแต่ละอย่างจึงต้องใช้ความ เพียรพยายามมุ่งมั่นตั้งใจจดจ่อ ก็จะมารวบรวมได้ ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายแต่ประการใด บรมครูของพวกเราทำมาเป็นแบบอย่าง สงฆ์สาวกของพระองค์ก็ทำตามและก็เป็นแบบอย่างให้กับพวกเรา แล้วก็ทิ้งคำสอนไว้วางคำสอนไว้ เพื่อให้เราท่านทั้งหลายได้เดินตามนั่นเอง ไม่ได้หมายถึงว่าชักสะพานตัดขาดจากซึ่งกันและกัน ไม่ต้องรู้ไม่ต้องเห็นไม่ต้องเข้าใจไม่ต้องตามมา แต่หารู้ไหมว่าพระองค์ทรงเชื้อเชิญ ชักชวนเรียกร้อง ขอร้อง อยู่ตลอด มาทางนี้สิมาสิ พร้อมแล้วก็มาสิแต่ยังไม่พร้อมอธิบายให้ฟังว่ามีคุณอย่างนี้มีโทษอย่างนี้ อนุสาสนี หรือว่าตามสอน ตั้งแต่เบื้องต้น แรกตรัสรู้มาจบจนถึงณปัจจุบันก็ยังคงตามสอนอยู่ เรียกว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์ ตามสอนพวกเราทั้งหลายอยู่ แต่พวกเราไม่เงี่ยหูฟัง ไม่เงี่ยโสตประสาทฟัง กลับไปฟังสิ่งอื่น ที่เป็นวาทะของมารเสนามาร สิ่งเหล่านั้นก็เลยกึกก้อง รบกวน กลบเสียงที่พระพุทธเจ้า ทรงพระเมตตาทรงอนุสาสนีคือตามสอน แต่เอาเสียงอื่นมากลบ ก็เลยไม่ได้ยินเสียงพระพุทธเจ้า เมื่อเสียงอื่นมันดังกว่าจิตมันก็น้อมไปหาสิ่งนั้น พอน้อมไปหาสิ่งนั้นก็อยู่กับสิ่งนั้น เพราะมันเป็นสิ่งที่เคยอยู่เคยชอบ เคยยินดีเคยพอใจก็ยาก กับการที่เราจะดึง ออกห่างจากสิ่งเหล่านี้ ท่านจึงแนะนำพร่ำสอนว่าให้เพียรพยายาม ค่อยทำค่อยเป็นค่อยไป แต่ละอย่ายะอย่าละอย่าวาง อย่าทิ้ง เพราะสิ่งเหล่านี้มันเหมือนกับ เป็นแสงสว่างที่คอยส่องทางเราอยู่ ถ้าทิ้งเมื่อไหร่มันก็ค่อยๆมืดลงเรื่อยๆนะลองทิ้งไม่ให้ทานทิ้งไม่รักษาศีลทิ้งไม่ภาวนา ทิ้งไม่สวดมนต์ไหว้พระ ทิ้งไม่นอบน้อมต่อพระพุทธเจ้า กลับไปเอาสิ่งอื่นที่ตรงข้ามกับคำสอนของพระพุทธเจ้ามาพร่ำ พรรณนา มาจดจำมาบริกรรม มาประพฤติปฏิบัติ ก็ทำให้ เท่ากับว่าปิดกลบ สิ่งที่ดีๆ ที่มีอยู่กับใจของเรานี่แหละไม่ได้อยู่ที่อื่น ดังนั้นผู้ปรารถนาดีท่านจึงแนะนำพร่ำสอนมาให้ศึกษาค้นคว้าประพฤติปฏิบัติ ในใจของเรานี้ ทั้งหลายทั้งปวงที่พระพุทธเจ้าตรัสแสดงนั้นอยู่ในใจของเรานี้ ศึกษาค้นคว้าให้ถึงใจ เมื่อศึกษาค้นคว้าให้ถึงใจเราจะเห็น สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสแต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละอย่างชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้น ถ้าไปมองทางอื่น มันก็ยากที่จะมองเห็นความจริงเพราะความจริงมันอยู่ในใจ ข้างนอกนั้นคือของธรรมดาที่มีปรากฏอยู่แต่ความรู้จริงเข้าใจจริงมันอยู่ในใจ ท่านจึงให้ฝึกฝนอบรมที่ใจนี้ ในแต่ละครั้งแต่ละคราววันเวลา ล่วงเลยผ่านไป อย่าทิ้ง จึงเป็นเหตุเป็นผลให้เราท่านทั้งหลายมุ่งมั่นตั้งใจมาประพฤติปฏิบัติมาบำเพ็ญ คุณงามความดีในลักษณะอย่างนี้ ก็โดยความมุ่งหวัง ที่จะให้จิตนี้ตั้งมั่นเป็นสมาธิ เติมกำลังปัญญาให้กับจิตนี้ ให้รู้ให้เข้าใจ จึงจึงเจริญสมถกรรมฐาน เจริญวิปัสสนากรรมฐาน ถือเป็นบาทอันสำคัญ ที่จะจุดประกายความสว่างไสวความรู้ความเข้าใจให้เกิดขึ้น ถ้ามันใจมันสว่างแล้วก็มองออกชัดเจนแล้วทีนี้ ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรใช่ไม่ใช่ อะไรควรพิจารณาอะไรควรทิ้ง นั่นแหละคือสิ่งที่ความรู้จริงความเห็นจริงที่มันจะเกิดขึ้น มันถึงจะเข้าใจแล้วมันถึงจะเบื่อหน่าย มันถึงจะคลายจะปล่อยจะวาง ถ้ารู้ไม่จริงมันก็ไม่เบื่อหน่ายไม่คลายไม่ปล่อยไม่วาง แต่จึงให้เจริญธรรมกรรมฐาน จะเป็นอสุภกรรมฐาน สมถกรรมฐาน ก็ล้วนแล้วแต่เป็น วิธีปฏิบัติทั้งนั้นเลย จงทำ เมื่อทำแล้วจะเกิดผลทันที อยู่กับปัจจุบันนี่แหละ แต่ผลมันจะเกิดขึ้น ที่เรานึกพุทโธพุทโธพุทโธ หรือดูลมหายใจเข้าออก หรือดูความเสื่อมความเปลี่ยนแปลงของร่างกายสังขาร มันจะเกิดปัญญาขึ้นมาเอง เพราะปัญญาไม่ได้อยู่กับพระพุทธเจ้าไม่ได้อยู่กับพระอริยสาวกสงฆ์มันอยู่ในใจของเรานี้ แต่เป็นปัญญาที่เกิดตรงนี้ถ้าใครเห็นก็เห็นที่ตรงนี้ ท่านจึงเรียกว่าเป็นสันทิฏฐิโก เห็นด้วยตัวของตัวเองเห็นด้วยตัวเราเอง ไม่ใช่พระพุทธเจ้าเห็นไม่ใช่พระ อริยสาวกท่านเห็นแต่สิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกคือต้องการให้เราเห็นเอง ถึงจะเป็นสมบัติ เกิดขึ้น กับตัวเราแท้ๆพระองค์ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์ อยากรู้อยากเห็นดูเอาเอง จึงเรียกธรรมคำสอนนั้นว่าเป็นสันทิฏฐิโก ผู้ประพฤติปฏิบัติถึงจะรู้เองถ้าไม่ประพฤติปฏิบัติยังไงก็ไม่รู้ ก็ขอให้ทุกท่านตั้งใจโดยใช้เวลาต่อไปนี้ประมาณสามสิบห้านาที ดูลมหายใจ ดูคำบริกรรม ดูข้อธรรมที่ยกขึ้นมาพิจารณา ให้มีสติคือความระลึกได้สัมปชัญญะ คือความรู้ตัว อยู่ทุกขณะ ในปัจจุบัน นั่นแหละคือสิ่งที่เรา มุ่งมั่นตั้งใจมาประพฤติปฏิบัติ ขอให้ทุกท่านตั้งใจเมื่อเสียงเมื่อเมื่อเสียงสัญญาณดังขึ้นเราก็จะได้สาธยายมนต์แผ่เมตตา